ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคน
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ก่อนที่จะเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์
สำหรับอีพีนี้ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับความรู้ พื้นฐานทั่วไปเกี่ยวกับ
ใน ระดับเศรษฐศาสตร์นะครับ
สูงๆต่อไปนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาเข้าใจ พื้นฐานที่มาที่ไปความหมายของเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคน สำหรับอีพีนี้ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับความรู้
ครับเศรษฐศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ยอยู่คู่กับมนุษย์มานานนะครับ วิชาเศรษฐศาสตร์เนี่ยเป็น social science เป็นสังคมศาสตร์นะครับ อยู่เกี่ยวกับมนุษย์มาแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการจัดการ ภายในบ้านนะครับ มนุษย์มีความต้องการ นะฮะความต้องการหมายถึงความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นด้านชีวิตความเป็นอยู่จะอะไรก็ตามนะครับจะมีความต้องการที่ดีขึ้นไป เรื่อยๆ นะฮะ สมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะ อยู่ อยู่บ้านบ้านเช่าอยู่ห้องเช่าอะไรเงี้ยพอเรามีเงินมีทองหน่อยเราก็ปรับขึ้นมาอยู่มีบ้านเรือนมีอะไรเงี้ยความต้องการเนี่ยมันก็ไม่มีที่สิ้นสุดฮะ ไม่มีที่สิ้นสุดแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นทรัพยากรที่เรามี นะไม่ว่าจะเป็นทรัพยากร ธรรมชาติไม่ธรรมชาติหรืออะไรก็ตาม ที่เราต้องการมันก็มีจำกัดไม่เพียงพอมันก็เลยเกิดปัญหา นะครับความต้องการของมนุษย์เนี่ยมันมากมายแต่ทรัพยากรมีจำกัดมันก็เกิดความขาดแคลนนะฮะเศรษฐศาสตร์เกิดขึ้นมาเนื่องจากความขาดแคลนนะฮะภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า scarcity S C A R C I T Y scarcity แปลว่าความขาดแคลนนะครับ ก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมานะฮะ จึงจำเป็นต้องมีการเลือกนะฮะคำว่า choice ต้องมีการเลือกเลือกวิธีที่เหมาะสม เลือกแหล่งวัตถุดิบเลือกทุกสิ่งทุกอย่างเลือกการจัดการวิธีการอะไรให้มันเหมาะสมเพื่อที่จะสนองความต้องการของมนุษย์นะฮะของพวกเราที่มีอย่างไม่จำกัดนะครับ ครับอย่างที่เราทราบกันแล้วว่าเศรษฐศาสตร์เนี่ยเป็น social science นะครับ social science เป็นสังคมศาสตร์นะเป็นสังคมศาสตร์แล้วก็พูดเกี่ยวกับทรัพยากรพูดเกี่ยวกับการเงินพูดเกี่ยวกับ ความพอเพียงความเป็นอยู่ความขาดแคลนทรัพยากรอะไรเงี้ยมากมายเลยนะครับจะเจาะจงคำนิยามให้ ให้เจาะจงไปเลยเนี่ยมันค่อนข้างจะยากเพราะมันเป็นนามธรรมนะครับที่มาที่ไปคำว่า economics คำว่าเศรษฐศาสตร์วิชาเศรษฐศาสตร์เราเรียกว่า economics economics จริงๆแล้วภาษาอังกฤษไม่มีนะฮะภาษาอังกฤษเนี่ยไม่มีเพียงแต่ว่ามาจากคำว่า economy economy นี่มีภาษาอังกฤษเพราะว่าเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็คำว่า economics มาจากคำที่เป็นรากศัพท์ภาษากรีก ซึ่งแปลว่า household management การจัดการบ้านนะครับ การจัดการบ้าน สำหรับนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยผู้รู้หลายๆท่านก็ให้คำนิยามของเศรษฐศาสตร์เนี่ย มากมายเศรษฐศาสตร์ว่าด้วยการ จัดสรรทรัพยากรว่าด้วยการจ้างงาน เศรษฐศาสตร์ด้านการเงินสวัสดิการอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีมากมายแต่มีคนที่ให้คำจำกัดความได้ครอบคลุมที่สุด ก็คือศาสตราจารย์เลออนเนล โรบินนะฮะเขาให้คำจำกัดความว่าเศรษฐศาสตร์เนี่ยเป็น social science เป็นสังคมศาสตร์ที่ว่าด้วยการจัดสรรเกี่ยวกับทรัพยากรนะครับ resources ทรัพยากร ที่มีอยู่อย่างจำกัดเพื่อสนอง wants ความต้องการของมนุษย์ที่มีอยู่อย่าง unlimited ไม่จำกัดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความอยู่กินดีกินดีของมนุษย์นะครับอันนี้ศาสตราจารย์เลโอเนล โรบินก็ถือว่า ให้คำจำกัดความได้ครอบคลุมที่สุดนะครับ นักเศรษฐศาสตร์บุคคลที่สำคัญนะครับที่เราต้องต้องทราบนะฮะ คนแรกเลยก็คืออดัมสมิธอดัมสมิธอดัมสมิธเนี่ยเกิดขึ้นมาในยุคที่ มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมซึ่งสมัยนั้นเนี่ยความเจริญทางด้านเทคโนโลยีค่อนข้างจะสูงมากแต่ว่าเศรษฐกิจกลับไม่ดีนะครับแล้วก็ไม่มีใครสามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำไปทั่วโลกได้นะครับก็มีอดัมสมิธเนี่ยนะครับที่สามารถแก้ไขได้นะครับโดยที่ ใช้วิธี ที่เขาเรียกว่า invisible hand มือที่มองไม่เห็นนะครับเข้ามาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ที่ตกต่ำไปทั่วโลกนะครับเขาให้ความเห็นว่าเศรษฐกิจเนี่ยปล่อยให้มันดำเนินไป ตามวิถีทางของมันเองโดยที่รัฐบาลหรือว่าใครๆไม่เข้าไปแทรกแซงนะครับ ซึ่งสมัยสมัยเนี้ยเขาเรียกว่า พวกการค้าเสรี นะฮะยกตัวอย่างเช่น ถ้าของแพงนะครับคนก็ซื้อน้อย พอคนซื้อน้อยเนี่ยการผลิตมันก็น้อย น้อยลง ราคามันก็จะปรับ นะครับปรับปรับไปตาม เศรษฐกิจที่มันเกิดขึ้นจริง ไอ้สิ่งนี้เราเรียกว่ากลไกราคาซึ่งเป็นการทำงานของ demand supply สมัยก่อนไม่มี คำว่า demand ไม่มีคำว่า supply ยังไม่เป็นที่รู้จักเลยนะครับ ก็เขาก็เลยเรียกว่า invisible hand มือที่มองไม่เห็นนะครับ แล้วอดัมสมิธก็เป็นคนที่วางรากฐานเกี่ยวกับ วิชาเศรษฐศาสตร์นะครับเป็นคนแรกของโลกเขียนหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่ง นะครับชื่อว่า The Wealth of Nation นะครับถือว่าเป็นตำราเศรษฐศาสตร์เล่มแรกของโลกเลยนะครับ The Wealth of Nation อดัมสมิธก็เลยได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาของเศรษฐศาสตร์นะครับ อีกคนหนึ่งก็คืออัลเฟรดมาแชลอัลเฟรดมาแชลก็ ก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่ใช้แนวความคิดของอดัมสมิธนะฮะ ที่สนับสนุนการค้าเสรีนะครับ หรือสนับสนุนการค้าเสรี ก็ อีกคนหนึ่งจอห์นเมนาร์ดเคนจอห์นเมนาร์ดเคน ก็เกิดขึ้นหลังจากยุคอดัมสมิธนะฮะ ก็เศรษฐกิจ ตกต่ำไปทั่วโลกอีกเหมือนกันก็ไม่มีทางไม่มีใครแก้ไขได้แต่จอห์นเมนาร์ดเคนนี่แก้ไขได้โดยโดยการที่ มอง ลักษณะของการแก้ปัญหาเนี่ยเป็นภาพรวมเรียกว่า macro นะ ก็เลยเป็นบิดาของ macroeconomics นะครับจอห์นเมนาร์ดเคนส่วนอัลเฟรดมาร์แชลก็เป็นบิดาของเศรษฐศาสตร์จุลภาค microeconomics นะครับ ทั้งสามท่านเนี่ยก็มีความสำคัญนะครับ ส่วนวงการเศรษฐศาสตร์ของไทยนี่ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็คือผู้ที่ ให้รากฐานเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ในไทยเป็นคนแรกเลยนะคะก็คือพระยาสุริยานุวัตรนะครับพระยาสุริยานุวัตรเนี่ย ก็ได้ไปร่ำเรียนที่ต่างประเทศมาแล้วก็นำความรู้พวกนี้มามาเขียนเป็นตำรับตำรานะครับแล้วตำรา ที่เขียนขึ้นเล่มแรกก็คือทรัพยศาสตร์นะครับพูดเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ ปัจจุบันก็ยังมีใช้อยู่นะฮะในห้องสมุดก็ยังไปหาเปิดดูได้นะครับ ทรัพยศาสตร์เป็นตำราเศรษฐศาสตร์ไทยเล่มแรกนะครับแล้วก็พญาสุริยานุวัตรเนี่ยก็ได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาของเศรษฐศาสตร์ไทยนะครับ ก็จะเห็นว่าการนำความรู้เศรษฐศาสตร์เนี่ย มาใช้ มีความสำคัญและก็สามารถนำมาใช้ในการแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ ตกต่ำมาหลายยุคหลายสมัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันเนี่ยของประเทศไทยนะฮะบุคคลสำคัญสำคัญที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจของประเทศไทยก็ต้องมีความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับผู้นำผู้ปกครองประเทศนะฮะสามารถนำความรู้เศรษฐศาสตร์มาใช้ในการตัดสินใจแก้ปัญหาวางแผนได้นะครับ และในการ ศึกษาเศรษฐศาสตร์นะฮะในการศึกษาเศรษฐศาสตร์เนี่ยเราจะแบ่งเศรษฐศาสตร์ออกเป็น หน่วยย่อยส่วนย่อยกับส่วนรวมนะฮะก็คือหน่วยย่อยเราเรียกว่า microeconomics นะครับเราเรียกว่าเศรษฐศาสตร์จุลภาคเราจะศึกษาพฤติกรรมส่วนย่อยๆหรือหน่วยธุรกิจ หน่วยย่อยๆนะฮะเช่นโรงงานเช่นราคา การผลิตการบริโภคอย่างเงี้ยพฤติกรรมผู้บริโภคอย่างเงี้ยครับเราถือว่าเป็นหน่วยย่อยนะครับส่วน ในภาพรวมเนี่ยเราเรียกว่า macroeconomics สาเหตุทำไมเราต้องแบ่ง เพราะว่า หลายหลายสิ่งหลายๆอย่างเรามอง บางครั้งความ ย่อย ในหน่วยเล็กๆย่อยๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีมีความจริงควรกระทำแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยอาจจะไม่ใช่ การตัดสินใจที่ถูกต้องก็ได้ อาจจะยกตัวอย่างเช่น การออมนะครับ saving saving การออมเนี่ยทุกคนก็คิดว่าดีนะครับ การออมการประหยัดเก็บเงิน เพื่อเป็นแนวทางในการลงทุนในอนาคตต่อไปนะครับ แต่ถ้าทุกคนในประเทศมีการออมหมดก็จะไม่เกิดการใช้จ่าย ถ้าไม่เกิดการใช้จ่าย ดังด้าน supply การผลิตโรงงานก็จะไม่มีรายได้ ไม่มีรายได้ก็จะไม่มีการจ้างคน คนก็ตกงานไม่มีรายได้นะฮะ ลักษณะอย่างนี้นะครับ อาจจะมองว่าเป็นความจริงในส่วนย่อย แต่ว่าภาพรวมนั้นอาจจะไม่ดีไม่จริงไม่ถูกต้องก็ได้นะครับ ทางด้านเศรษฐศาสตร์มหภาคนะครับ เราจะมองภาพรวมเป็นใหญ่ๆ ภาพใหญ่ระดับประเทศ เช่นนำเข้าส่งออก นำเข้าส่งออก รายได้ประชาชาติ อย่างเงี้ยนะ เราถือว่าเป็นภาพรวม การขึ้นดอกเบี้ย การเงินการธนาคารนะครับ อันนี้คือภาพรวมนะครับ เป็น macro economic นะครับ macro economic ก็ผู้ที่ให้แนวคิดด้าน macro economic เนี่ยก็คือ จอห์น เมนาร์ด เคน นะครับ จอห์น เมนาร์ด เคน macro economic เราก็อาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ national income theory ทฤษฎีรายได้ประชาชาตินะครับ ส่วน microeconomic เนี่ยเราอาจจะเรียกทฤษฎีราคา มันก็เรียกได้หลายชื่อ เพราะว่าเขามุ่งเน้นศึกษาทางด้านนั้นนะทฤษฎีราคา ซึ่งอัลเฟรด มาร์แชลเป็นคนเขียนไว้นะครับ ส่วน The National Income Theory เนี่ย จอห์น เมนาร์ด เคนเป็นคนที่เขียนไว้ครับ เรื่องของหน่วยเศรษฐกิจเนี่ยก็จะมีหลายๆ factor นะฮะ อันแรกก็เป็นผู้บริโภค consumer นะ consumer ก็ทำการทำไมครับ consumption บริโภคสินค้านะฮะ แล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยก็อาจจะเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตด้วยนะครับ หน่วยเศรษฐกิจผู้บริโภคแล้ว อันที่สองก็คือหน่วยธุรกิจ หน่วยธุรกิจก็คือทำหน้าที่อะไรครับ ผลิต ผลิตสินค้าครับ ก็จะเอาวัตถุดิบปัจจัยการผลิตมาจากหน่วย หน่วยครัวเรือนหรือว่าผู้บริโภคนั่นเองนะครับ ผู้ผลิต ส่วนที่สามก็คือเจ้าของปัจจัยการผลิต เจ้าของปัจจัยการผลิตก็คืออะไร ก็คือผู้บริโภคนั่นแหละครับ เป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตครับ ปัจจัยการผลิตก็มีอะไรบ้างครับ อย่างที่ได้ทราบกันไปแล้วครับ มีที่ดินแรงงานทุนผู้ประกอบการนะครับ อันนี้เรียกว่าปัจจัยการผลิตเพื่อนำไปผลิตสินค้า แล้วก็ส่งต่อปัจจัยการผลิตเนี่ยไปให้ไปให้หน่วยธุรกิจนะฮะ ไปให้หน่วยธุรกิจ หน่วยธุรกิจก็จะให้ผลตอบแทนปัจจัยการผลิต เช่นที่ดินเนี่ยก็จะให้เป็นค่าเช่า แรงงานให้เป็นค่าจ้าง ทุนก็ให้เป็น interest ดอกเบี้ยนะฮะ แล้วก็ผู้ประกอบการก็กำไรนะฮะ ส่วนรัฐบาล รัฐบาลก็ทำหน้าที่ อำนวยความสะดวกนะครับ อำนวยความสะดวกให้กับหน่วยธุรกิจ ให้กับหน่วยครัวเรือนนี่นะฮะ ก็ เก็บภาษีอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีก็ทำหน้าที่เป็น หน่วยธุรกิจเหมือนกันนะครับอย่างเช่นธุรกิจที่สำคัญสำคัญแล้วก็มีผลกระทบต่อประชาชนส่วนใหญ่นะครับ เช่นไฟฟ้าน้ำประปาอะไรพวกนี้รัฐบาลจะเข้าไปดำเนินธุรกิจนี้เองนะครับเราเรียกว่ารัฐวิสาหกิจนะครับ ซึ่งจะทำให้ประชาชนเนี่ย ไม่ไม่เดือดร้อนอาจจะใช้ค่าไฟได้ถูกหน่อยนะฮะ ค่าน้ำถูกอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็ก็มีหลายอย่างที่เป็นรัฐวิสาหกิจการรถไฟนี่ก็ใช่นะครับ เพราะนั้นเศรษฐกิจธุรกิจบางอย่างรัฐบาลเข้าไปทำเราเรียกว่ารัฐวิสาหกิจนะครับ และนี่ก็คือวงจร วงจรธุรกิจอย่างง่ายนะครับ ก็จะมีเจ้าของปัจจัยการผลิต เจ้าของปัจจัยการผลิตก็คือผู้บริโภคนะครับเราเรียกว่าหน่วยครัวเรือนนะ หน่วยครัวเรือน household sector นะครับก็จะเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตให้ปัจจัยการผลิตไปตามลูกศรนี้ไปให้หน่วยเศรษฐกิจนะครับหน่วยเศรษฐกิจธุรกิจนะครับหน่วยธุรกิจ ก็ จะให้ผลตอบแทนเป็นค่าเช่าค่าจ้างดอกเบี้ยกำไรกลับคืนมานะครับ อันนี้เรียกว่าตลาดผลผลิตนะครับเอาหน่วยหน่วยธุรกิจ firm sector เนี่ยเอาไปทำไมครับเพื่อไปอะไรครับไปผลิตสินค้าไปผลิตสินค้ามาขายต่อให้กับผู้บริโภคครับหน่วยครัวเรือนก็ได้ค่าสินค้าอันนี้เรียกว่าตลาดสินค้านะครับแล้วก็มีรัฐบาลอยู่ตรงกลางอันนี้เป็นผังอย่างง่ายนะครับ เป็นผังเศรษฐกิจอย่างง่ายไม่มีนำเข้าส่งออกนะครับ ในส่วนนี้เรามาดูปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจนะครับ The basic problem ปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจนะครับที่ ทั่วโลก ทุกประเทศบนโลกนี้นะครับแล้วก็ทุกหน่วยเศรษฐกิจ ทุกธุรกิจทุกคนจะต้องประสบปัญหาก็คือสามข้อเนี่ยนะฮะ What to produce how to produce for whom to produce นะครับ จะผลิตอะไรจะผลิตอะไรจะเลือกผลิตอะไร เพราะอะไรครับทรัพยากรมีจำกัดเราก็จะต้องเลือกสิ่งที่เรา ถนัดที่สุด นะครับ มีประโยชน์ที่สุด มีประสิทธิภาพสูงสุด นะฮะ เป็นสิ่งที่เราต้องเลือกเพราะทรัพยากรมีจำกัดเราจะเลือกผลิตทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้นะครับ แรงงานมีจำกัดทรัพยากรปัจจัยการผลิตมีจำกัดนะครับ เมื่อเรา what to produce ได้แล้วเนี่ยปัญหาต่อมาคือ how to produce how to produce เราจะใช้กรรมวิธีผลิตอย่างไรสัดส่วนเท่าไหร่ อาจจะใช้ใครผลิต อาจจะจ้างหรือว่าจะทำเองลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็เป็นปัญหาข้อที่สองของปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจนะครับ how to produce นะครับ ข้อที่สามก็คือ for whom to produce อันนี้หมายถึงอะไรครับ for whom to produce เมื่อเพื่อใครหมายถึงอะไร หมายถึงการกระจายสินค้า เราผลิตสินค้าแล้วเนี่ย เราจะ กระจายสินค้าไปสู่กลุ่มเป้าหมายเนี่ยใครกลุ่มไหนอย่างนี้นะฮะ เราเรียกว่า for whom to produce นะครับ นี่คือสามข้อปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่ทุกคนต้องประสบ ในส่วนนี้ก็คือประโยชน์ประโยชน์ของวิชาเศรษฐศาสตร์ มีประโยชน์อย่างไร ก็ สำหรับผู้ที่เอาไปใช้ไปปฏิบัติก็เกิดประโยชน์นะครับ เกิดประโยชน์ในการดำรงชีพ นะฮะเกิดประโยชน์ในการตัดสินใจ ในการกำหนดเป้าหมาย ทุกสิ่งทุกอย่างมีประโยชน์เยอะแยะมากมาย อย่างเช่นเราจะมาโรงเรียนให้ทันเนี่ย เออเราจะต้องมีการวางแผนวางแผนอย่างไร นะครับ เพราะนั้นการตัดสินใจอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเอาเศรษฐศาสตร์เข้าไปช่วยในการวิเคราะห์ครับ นอกจากนี้ก็ยังเป็นความรู้พื้นฐานในการประกอบอาชีพนะฮะอย่างนักการเมืองนักการบัญชีนักการธนาคารทั้งหลายเนี่ยต้องมีความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์ สังเกตว่านายกรัฐมนตรีที่เก่งๆก็จะมีความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์จบเศรษฐศาสตร์มาจะจบจากนอกจากอะไรมาก็แล้วแต่รัฐมนตรีคลังนะฮะ ต้องมีความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์นะครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือหน่วยหน่วยธุรกิจเนี่ย ต้องใช้วิชาเศรษฐศาสตร์นำไปคิดวิเคราะห์นะครับไปเป็น ในการตัดสินใจเครื่องมือในการตัดสินใจเพราะว่าเราก็ทราบอยู่แล้วว่า เศรษฐศาสตร์เนี่ยใกล้ชิดกับวิชาบริหารธุรกิจการจัดการมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเศรษฐศาสตร์จะไปช่วยในการตัดสินใจเป็นเครื่องมือ นะฮะอาจจะเป็นวิเคราะห์เชิงปริมาณนะออกมาเป็นตัวเลขอะไรเนี่ยเพื่อง่ายต่อการตัดสินใจในแต่ละธุรกิจเนี่ยใช้กันมากครับ ความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยนำมาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจส่วนรวมที่รัฐบาลต้องใช้นะฮะเพียงแต่ว่า ประชาชนก็ต้องมีความรู้พื้นฐานทางด้านเศรษฐศาสตร์พอที่จะให้ความร่วมมือ นะครับว่าให้ความร่วมมือและเข้าใจนโยบายการแก้ไขของรัฐบาลอย่างเช่น นโยบาย ดิจิทัลวอลเล็ต นโยบายคนละครึ่งนะฮะ บางทีรัฐบาลอาจจะอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้กระเตื้องขึ้นมานะฮะให้มีการผลิตให้มีการจ้างงานเศรษฐกิจจะได้ ขยายตัวอย่างเงี้ยเราก็จำเป็นต้องมีความเข้าใจนะฮะว่ารัฐบาลต้องการอะไรแล้วก็ให้ความร่วมมือนะครับ เพื่อส่วนรวม ที่สำคัญคือการเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์นะเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์เข้าใจการเป็นอยู่การบริโภคการเปลี่ยนแปลงทางสังคมนะฮะ เพื่อความเป็นสุข ความอยู่ดีมีสุขอยู่ดีในสังคมนะฮะเราก็จำเป็นต้องเข้าใจเรื่องพฤติกรรมการบริโภคพฤติกรรมทั้งหลายการผลิตพฤติกรรมของมนุษย์นะครับ ประโยชน์ในข้อต่อไปก็คือเน้นหนักไปเรื่องของผู้บริหารนะครับในแง่บริหารรัฐบาลต้องมีความรู้รับผิดชอบเข้าใจและการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนนะครับปัญหาที่ยั่งยืนการแก้ปัญหาการมองเห็นปัญหา นะครับและทิศทางการพัฒนาประเทศคือการวางแผนระยะยาวลักษณะนี้นะครับผู้บริหารจึงจำเป็นมากๆที่จะต้องมีความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับ สำหรับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ใน อี พี นี้ก็ ก็มีมีมีเยอะเนื้อหาเยอะพอสมควรนะครับก็หมั่นท่องตำราทบทวนนะครับ ส่วนในบทต่อไปก็จะ อี พี ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ Demand Supply และก็เข้าไปถึงเรื่องของเนื้อหาหลักๆเพิ่มขึ้นเพราะนั้นให้ไปทบทวนนะครับให้ไปทบทวนพื้นฐานให้คล่องก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ